สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชาวบ้านตาดำๆไปอัปเดตข่าวสภาพอากาศ ข้อมูลตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ถึงวันที่ สิบ เมษายนค่ะ เริ่มที่ประกาศล่าสุดจากกรมอุตุนิยมวิทยานะคะ ล่าสุดได้ออกประกาศมาถึงฉบับที่ หก แล้วค่ะ เรื่องอากาศแปรปรวนบริเวณประเทศไทยตอนบน และฝนตกหนักบริเวณภาคใต้ มีผลกระทบจนถึงวันที่ สาม เมษายน บริเวณความกดอากาศสูงกำลังค่อนข้างแรงจากประเทศจีน ได้แผ่ลงมาปกคลุมภาคเหนือตอนบน และภาคตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศไทย และทะเลจีนใต้แล้ว คาดว่าจะแผ่เข้ามาปกคลุมภาคกลาง กรุงเทพปริมณฑล ภาคตะวันออกในระยะถัดไป ในขณะที่ประเทศไทยตอนบนมีอากาศร้อน ทำให้บริเวณดังกล่าวจะมีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้น โดยมีลักษณะของพายุฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรงและลูกเห็บตกบางแห่ง รวมถึงมีฟ้าผ่าที่อาจจะเกิดขึ้นได้ในระยะแรก หลังจากนั้นอุณหภูมิจะลดลงกับมีลมแรง โดยภาคตะวันออกเฉียงเหนืออุณหภูมิจะลดลง ห้าถึงเจ็ด องศาเซลเซียส ส่วนภาคเหนือภาคกลางภาคตะวันออกกรุงเทพปริมณฑลอุณหภูมิจะลดลง สองถึงสี่ องศาเซลเซียส ขอให้ประชาชนบริเวณประเทศไทยตอนบน ระวังอันตรายจากพายุฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรง หลีกเลี่ยงการอยู่ในที่โล่งแจ้ง ใต้ต้นไม้ใหญ่ ป้ายโฆษณา สิ่งปลูกสร้างที่ไม่แข็งแรง สำหรับเกษตรกรควรเตรียมการป้องกันและระวังความเสียหาย ที่จะเกิดต่อผลผลิตทางการเกษตรไว้ด้วย และดูแลรักษาสุขภาพ เนื่องจากสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงในระยะนี้ค่ะ อันหนึ่งหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงที่ปกคลุมบริเวณตอนใต้ของประเทศกัมพูชา และปลายแหลมยวน มีแนวโน้มจะเคลื่อนเข้าปกคลุมภาคใต้ในช่วงวันที่ สองถึงสาม เมษายน ทำให้ลมฝ่ายตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้มีกำลังแรงขึ้น ส่งผลทำให้ภาคใต้มีฝนเพิ่มขึ้น และมีฝนตกหนักบางแห่ง ส่วนคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยจะมีกำลังแรงขึ้นคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรค่ะ ขอให้ประชาชนบริเวณภาคใต้ระวังอันตรายจากฝนตกหนัก อาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากได้ ชาวเรือควรเดินเรือด้วยความระมัดระวัง หลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองค่ะ นอกจากประกาศของกรมอุตุแล้วนะคะ ทางศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันออก ก็ได้มีการออกประกาศแจ้งเตือนพี่น้องที่อยู่ในภาคใต้เช่นเดียวกันค่ะ ในช่วงวันที่ สองถึงหก เมษายน มีพื้นที่ที่ต้องระวังฝนตกหนักดังนี้ค่ะ พื้นที่ที่ต้องระวังฝนตกหนักหลายพื้นที่คือจังหวัดชุมพร สุราษฎร์ธานี และนครศรีธรรมราช ส่วนพื้นที่ที่ต้องระวังฝนตกหนักบางแห่ง คือจังหวัดพัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาสค่ะสำหรับศูนย์อุตุแจ้งเตือนภาคใต้ให้ระวังฝนไปจนถึงวันที่ หก เมษายนเลยค่ะสำหรับวันที่ หนึ่ง เมษายนที่ผ่านมานะคะ หลายจังหวัดของประเทศไทยมีฝนตกและตกหนักค่ะ ไปดูภาพถ่ายดาวเทียม ภาพถ่ายเรดาร์ และรายงานติดตามสภาวะอากาศจากกรมอุตุ ตั้งแต่เช้าจนถึงเวลา สิบเก้านาฬิกาค่ะ ภาคเหนือพบกลุ่มเมฆฝนบริเวณจังหวัดเชียงใหม่ เชียงราย สุโขทัย กำแพงเพชร ตาก น่าน ลำพูน ลำปาง แม่ฮ่องสอน แพร่ อุตรดิตถ์ พิษณุโลก พิจิตร เพชรบูรณ์ และพะเยา ภาคอีสานพบกลุ่มเมฆฝนกระจายทุกจังหวัด ภาคกลางพบกลุ่มเมฆฝนบริเวณจังหวัดนครสวรรค์ อุทัยธานี กาญจนบุรี อยุธยา ราชบุรี ชัยนาท สุพรรณบุรี กรุงเทพ และสมุทรสาคร ภาคตะวันออกพบกลุ่มเมฆฝนบริเวณจังหวัดปราจีนบุรี ระยอง สระแก้ว จันทบุรี ตราด ภาคใต้พบกลุ่มเมฆฝนบริเวณจังหวัดเพชรบุรี สุราษฎร์ นครศรีธรรมราช สตูล สงขลา ปัตตานี ยะลา นราธิวาส ชุมพร ระนอง พังงา กระบี่ ตรัง และพัทลุงค่ะส่วนพื้นที่ที่มีฝนตกสะสมสูงที่สุด นับจากช่วงเย็นวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคมมาจนถึงช่วงเย็นของวันที่ หนึ่ง เมษายนค่ะ ฝนตกหนักที่สุดนะคะ วันนี้อยู่ที่อีสานล่างค่ะ คือบริเวณเขื่อนสิรินธรจังหวัดอุบลราชธานี เก้าสิบเก้า มิลลิเมตร น้ำตกนานปลิวจังหวัดพัทลุง แปดสิบสามจุดสอง มิลลิเมตร ลานหอยสุโขทัย เจ็ดสิบหกจุดหก มิลลิเมตร ป่าพยอมพัทลุง ห้าสิบเก้าจุดหก มิลลิเมตร บ้านในปงจังหวัดตรัง ห้าสิบหกจุดห้า มิลลิเมตร น้ำยืนอุบลราชธานี ห้าสิบหก มิลลิเมตร แก่นมะกรูดอุทัยธานี ห้าสิบห้า มิลลิเมตร และอบต.อ่าวตงจังหวัดตรัง ห้าสิบสี่ มิลลิเมตรค่ะ ส่วนพื้นที่ที่ต้องระวังพายุฝนฟ้าคะนองและลมกระโชกแรง ตั้งแต่เย็นวันที่ หนึ่ง เมษายน ไปจนถึงเย็นวันที่ สอง เมษายนนะคะ กรมอุตุเตือนภาคเหนือบริเวณจังหวัดเชียงใหม่ เชียงราย ลำปาง พะเยา น่าน พิษณุโลก อุตรดิตถ์ เพชรบูรณ์ และตาก ภาคอีสาน ระวังฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดมหาสารคาม กาฬสินธุ์ ร้อยเอ็ด ยโสธร มุกดาหาร อำนาจเจริญ ชัยภูมิ ขอนแก่น นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี ภาคกลาง จังหวัดนครสวรรค์ อุทัยธานี ลพบุรี สระบุรี กาญจนบุรี ราชบุรี สมุทรสงคราม สมุทรสาคร กรุงเทพปริมณฑล ภาคตะวันออก จังหวัดปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด ภาคใต้ จังหวัดระนอง พังงา ตรัง สตูล เพชรบุรี ประจวบ ชุมพร สุราษฎร์ นครศรีธรรมราช พัทลุง และสงขลาค่ะต่อไปเป็นพยากรณ์อากาศล่วงหน้า สิบ วันจากกรมอุตุค่ะ ในช่วงวันที่ หนึ่งถึงสาม เมษายน มวลอากาศเย็นอีกระลอกหนึ่งกำลังค่อนข้างแรงจากประเทศจีน แผ่เสริมลงมาปกคลุมประเทศไทยตอนบน ประกอบกับหย่อมความกดอากาศต่ำจะเคลื่อนเข้าปกคลุมเวียดนามตอนกลางและปลายแหลมยวน ประกอบกับประเทศไทยตอนบนมีอากาศร้อน ทำให้มีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้นในระยะแรก โดยเฉพาะทางภาคอีสาน ภาคตะวันออก หลังจากนั้นอุณหภูมิจะลดลงอย่างฉับพลัน แจ้งเตือนเฝ้าระวังพายุฤดูร้อนลมกระโชกแรงและอากาศที่จะเย็นลงผิดปกติในช่วงฤดูร้อนนี้ค่ะ ส่วนในช่วงวันที่ สี่ ถึง สิบ เมษายน ประเทศไทยตอนบนจะมีฝนน้อยลง และมีอากาศเย็นในตอนเช้าค่ะ สำหรับภาคใต้ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ถึงวันที่ สิบ เมษายน ลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงเหนือพัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้มีกำลังแรงขึ้น ประกอบกับหย่อมความกดอากาศต่ำจะปกคลุมภาคใต้ตอนกลาง ทำให้ภาคใต้มีฝนฟ้าคะนองเพิ่มขึ้น และมีฝนตกหนักบางแห่ง โดยเฉพาะช่วงวันที่ สองถึงสี่ เมษายนค่ะ ขอให้ประชาชนบริเวณภาคใต้ระวังฝนตกหนักและฝนตกสะสม ชาวเรือเดินเรือด้วยความระมัดระวังค่ะ ไปต่อที่แอป Windy ค่ะ ดูแนวโน้มฝนล่วงหน้าผ่านแบบจำลอง อี ซี เอ็ม ดับเบิลยู เอฟ นะคะ บริเวณไหนมีสีคือมีโอกาสที่จะมีฝน สีฟ้าเป็นฝนเล็กน้อยเบาบาง หรือเป็นเมฆครึ้ม แล้วก็ไล่ไปที่สีเขียว สีเหลือง สีแดง และสีชมพูตกหนักที่สุดค่ะ แบบจำลองไม่แม่น ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ อย่าลืมกดดูแบบเต็มจอด้วยค่ะ ตีสามวันเสาร์ที่ สอง เมษายน ภาคใต้มีสีฟ้าเล็กน้อยช่วงตอนบนค่ะ สีอ่อนๆ แถวเพชรบุรี ประจวบ ชุมพร สุราษฎร์ธานี และนครศรีธรรมราช รวมทั้งในทะเลทั้งสองฝั่งค่ะ ภาคตะวันออก ภาคกลางยังไม่ค่อยมีสีนะคะ ภาคอีสานตอนล่างยังต้องระวังฝนอยู่ค่ะในช่วงเช้ามืดนะคะ ตั้งแต่นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ อุบล อำนาจเจริญค่ะ แถวตอนล่างนะคะ แล้วก็บางส่วนของยโสธร ร้อยเอ็ด มหาสารคามค่ะ มุกดาหารนะคะ ส่วนตอนบนไม่มีสีเหมือนเดิม ภาคเหนือค่ะ ที่มีสีก็คือแถวเชียงใหม่ค่ะ บางส่วนของแม่ฮ่องสอน เชียงราย แล้วก็พะเยาค่ะ หกโมงเช้าวันเสาร์ที่ สอง มีนาคม ภาคเหนือต้องระวังฝนช่วงตอนบนค่ะ มีสีฟ้าสีเขียว ช่วงเชียงราย เชียงใหม่ แม่ฮ่องสอนค่ะ ส่วนอีสาน เช้า หกโมงเช้าวันเสาร์ยังคงเป็นอีสานตอนล่างนะคะ ต้องระวังฝนและอาจจะมีฝนตกหนักบางแห่งค่ะ จังหวัดเดิมๆที่แจ้งเมื่อกี้เลยนะคะ โดยแถวอุบลศรีสะเกษค่ะ มีสีแดงไปจนถึงสีชมพูนะคะ ระวังฝนตกหนักลมแรงค่ะ แล้วก็นอกจากนั้นก็ยังคงเป็นพื้นที่เดิมอีสานล่างนะคะ ส่วนอีสานบนไม่มีสีเหมือนเดิม อากาศจะเริ่มเย็นลงหนาวขึ้นนะคะ หนาวเย็นขึ้นค่ะในช่วงเช้า ภาคตะวันออกมีสีเล็กน้อยแถวสระแก้วค่ะ แล้วก็แถวจันทบุรีตราดรวมถึงในทะเล ภาคกลางไม่มีสีค่ะ มีสีเล็กน้อยจางๆก็คือแถวราชบุรีค่ะ ภาคใต้ ยังมีสีนะคะ เริ่มมีสีเพิ่มมากขึ้นค่ะ สีฟ้าแถวเพชรบุรีประจวบชุมพรสุราษฎร์ พังงาภูเก็ตกระบี่ตรังค่ะ พัทลุงสงขลา แล้วก็ในทะเลทั้งสองฝั่งค่ะ เก้าโมงเช้าวันเสาร์ภาคใต้จะเริ่มมีฝนเพิ่มขึ้นอีกนะคะ มีสีปกคลุมฝั่งอ่าวไทยค่ะ ตั้งแต่ประจวบลงไปถึงสงขลานะคะ สีฟ้าสีเขียว ฝั่งอันดามันมีสีฟ้าเล็กน้อยแถวระนองพังงาตรังสตูลค่ะ และในทะเลทั้งสองฝั่งนะคะ ชาวเรือต้องระวังค่ะ ภาคตะวันออกมีสีฟ้าเขียวค่ะ แถวจันทบุรีตราด แล้วก็แถวสระแก้วค่ะ ภาคกลาง เก้าโมงเช้าวันเสาร์ยังไม่มีสีค่ะ ภาคอีสานนะคะ อีสานตอนล่างยังต้องระวังฝนและฝนตกหนักและเริ่มขยายพื้นที่เพิ่มมากขึ้น ไปถึงแถวขอนแก่นค่ะ มหาสารคาม ร้อยเอ็ด ยโสธรนะคะ มุกดาหารค่ะ ตั้งแต่ขอนแก่นลงไปถึงอีสานล่างนะคะ ต้องระวังฝนค่ะ ส่วนอีสานบนค่ะ แทบจะไม่มีฝนเลยนะคะ ภาคเหนือเป็นสีจางๆค่ะ ฝนไม่เยอะนะคะ แถวเชียงราย เชียงใหม่ แม่ฮ่องสอน ตากค่ะ เที่ยงวันเสาร์ที่ สอง เมษายน ภาคเหนือ มีสีฟ้าอ่อนๆเล็กน้อยค่ะ ฝนเล็กน้อย เชียงราย พะเยา เชียงใหม่ แม่ฮ่องสอน ตาก ภาคกลางไม่มีสีค่ะ ภาคตะวันออกแถวจันทบุรี ตราด แล้วก็สระแก้วค่ะ สระแก้วนะคะ ส่วนภาคอีสานยังคงเน้นจังหวัดเดิมๆนะคะ อีสานตอนล่างค่ะ ตั้งแต่ขอนแก่นลงไป ต้องระวังฝนและตกหนักบางแห่ง ลมแรงด้วยค่ะ อีสานบนไม่มีสีเหมือนเดิมค่ะ มีสีจางๆเล็กน้อยก็แค่แถวจังหวัดเลยหนองคายนะคะ สีฟ้าอ่อนมากๆ สำหรับภาคใต้ต้องระวังฝนเพิ่มขึ้นอีกในช่วงเที่ยงค่ะ มีสีปกคลุมตั้งแต่ประจวบ บางสะพานลงไปถึงนราธิวาส มีสีปกคลุมเกือบเต็มพื้นที่ค่ะ สีเขียวสีเหลืองอยู่แถวประจวบ ชุมพร สุราษฎร์ ระนอง พังงา นราธิวาสค่ะ บ่ายสามวันเสาร์ที่ สอง เมษายน ภาคใต้ยังต้องระวังฝนตกบางแห่ง แล้วก็ตกหนักบางแห่งนะคะ มีสีปกคลุมตั้งแต่ประจวบตอนล่างลงไปถึงนราธิวาสค่ะ สีเขียวเหลืองคือแถวสุราษฎร์ธานี พังงา นครศรีธรรมราช ตรัง พัทลุง ยะลา นราธิวาสค่ะ ภาคตะวันออกมีสีแค่ช่วงจันทบุรีตราดค่ะ ภาคอีสานยังเน้นตอนล่างเหมือนเดิมนะคะ ยังมีโอกาสตกหรือเมฆครึ้มปกคลุมได้ เกือบตลอดทั้งวันค่ะ สีเหลืองแดงอยู่แถวสุรินทร์นะคะ ช่วงบ่าย ส่วนอีสานบนไม่มีสีค่ะ ภาคกลางไม่มีสีนะคะ บ่ายวันเสาร์ ภาคเหนือมีแบบสีจางๆ เล็กๆน้อยๆนะคะ มีฝนกลุ่มเล็กๆ หรือฝนตกไม่เยอะค่ะ แถวแม่ฮ่องสอน แถวลำพูนลำปาง เชียงราย พะเยา น่านค่ะ ไปกันที่ช่วง หกโมงเย็นวันเสาร์นะคะ ภาคอีสานยังมีโอกาสเกิดฝนอยู่ได้บางแห่งเน้นตอนล่างเหมือนเดิมค่ะ แล้วก็สีเหลืองแดงอยู่แถวบุรีรัมย์สุรินทร์นะคะ ส่วนอีสานตอนบนไม่มีสีค่ะ อุณหภูมิก็จะเริ่มลดต่ำลง ภาคตะวันออกมีสีฟ้าเขียวแถวจันทบุรีตราดค่ะ แล้วก็สระแก้วนะคะ ส่วนภาคกลางไม่มีสีค่ะ ภาคกลางวันเสาร์แทบจะไม่มีเลยนะคะ อาจจะมีฝนตกบ้างค่ะ จริงๆนะในสภาวะจริงๆอาจจะมีฝนตกบ้าง แต่ว่าจะถือเป็นพื้นที่ที่น้อยมากๆนะคะ ดูจากแบบจำลองแล้วแทบจะไม่มีสีเลย ภาคใต้ฝนเบาบางลงกว่าช่วงบ่ายนิดนึงค่ะ พื้นที่ฝนจะเหลือสีช่วงสีเขียวเหลืองช่วงตอนล่างค่ะ แถวพัทลุง สงขลา ยะลา นอกจากนั้นก็จะเป็นสีฟ้าอ่อนปกคลุมตั้งแต่ชุมพรลงไปถึงนราธิวาส รวมถึงในทะเลทั้งสองฝั่งค่ะ สามทุ่มวันเสาร์ที่ สอง เมษายน ภาคใต้ฝนลดพื้นที่ลงค่ะ แต่ยังมีสีฟ้าบางแห่งแถวพังงา ภูเก็ต กระบี่ สุราษฎร์ นครศรีธรรมราช สงขลา ยะลา ปัตตานี นราธิวาส รวมถึงในทะเลทั้งสองฝั่งค่ะ ภาคใต้จะเจอกับหย่อมความกดอากาศต่ำนะคะ ที่เดี๋ยวจะเคลื่อนเข้าปกคลุมและฝนจะเยอะขึ้นอีกค่ะ ภาคตะวันออกมีสีฟ้าแค่แถวจันทบุรีตราด แล้วก็แถวสระแก้วค่ะภาคกลาง สามทุ่มวันเสาร์ไม่มีสีค่ะ หรือมีสีก็แค่น้อยมากนะคะ แถว ใกล้ๆปราจีน แถวสระบุรีค่ะ ภาคอีสานยังมีอยู่บางส่วนของตอนล่างค่ะ แถวนครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ มหาสารคาม ยโสธร ร้อยเอ็ด อำนาจเจริญนะคะ โดยสีเหลืองแดงยังคงอยู่แถวบุรีรัมย์ สุรินทร์ อีสานล่างไม่มีสีค่ะ อุณหภูมิเริ่ม เย็นเย็นขึ้นหนาวขึ้นนะคะ เส้นพันยี่สิบเข้ามาปกคลุมภาคอีสานตอนบนค่ะ รวมถึงภาคเหนือตอนบนด้วยนะคะ อุณหภูมิจะลดต่ำลง ภาคเหนือมีแค่สีฟ้าจางๆค่ะ แถวจังหวัดแพร่ แถวลำปาง แถวตากค่ะ ตีหนึ่งวันอาทิตย์ที่ สาม เมษายน ภาคเหนือ สีน้อยมากค่ะ แทบจะไม่มีเลย อุณหภูมิลดต่ำลง ภาคกลางก็แทบจะไม่มีค่ะ ภาคตะวันออกเป็นสีฟ้าเขียวแถวจันทบุรี ตราดค่ะ แล้วก็แถวสระแก้ว อีสานยังคงเน้นตอนล่างเหมือนเดิมนะคะ โคราช บุรีรัมย์ สุรินทร์ มหาสารคาม ร้อยเอ็ด ยโสธร ศรีสะเกษ อำนาจเจริญค่ะ อีสานตอนบนไม่มีสี อากาศเย็นๆค่ะ ส่วนภาคใต้ตีหนึ่งวันอาทิตย์มีสีบางพื้นที่ไม่เยอะค่ะ ส่วนใหญ่จะเป็นพื้นที่ที่ติดทะเลของสุราษฎร์นคร สงขลา ปัตตานีค่ะ แล้วก็แถวภูเก็ต ตรัง สตูล รวมถึงฝนส่วนใหญ่จะอยู่ในทะเลทั้งสองฝั่งค่ะ ตีสามวันอาทิตย์ภาคใต้ก็จะเริ่มมีฝนบางพื้นที่นะคะ พื้นที่ที่ใกล้ทะเล สีฟ้าตั้งแต่สุราษฎร์ถึงนราธิวาส พื้นที่ที่ใกล้ทะเลค่ะ โดยสีเขียวเหลืองอยู่แถวนครศรีธรรมราช สงขลานะคะ ภาคฝั่งอันดามันมีสีฟ้าแค่ช่วงภูเก็ตแล้วก็เกาะต่างๆ นอกจากนั้นสีฝนยังอยู่ในทะเลค่ะ ภาคตะวันออกช่วงตีสามวันอาทิตย์มีสีเพิ่มขึ้นค่ะ มีทีมีสีฟ้าเขียวนะคะ แล้วก็เหลืองบางแห่งแถวสระแก้ว แถวฉะเชิงเทรา ระยอง จันทบุรี ตราด สำหรับภาคกลาง ภาคเหนือไม่มีสีค่ะ ภาคอีสานสีเบาบางลงนะคะ มีแค่สีฟ้าบริเวณภาคอีสานตอนล่างเหมือนเดิมค่ะ หกโมงเช้าวันอาทิตย์ค่ะ ภาคอีสานสีลดลงลดพื้นที่ลงนะคะ มีสีฟ้าแถว ร้อยเอ็ดยโสธรอำนาจเจริญค่ะ ภาคตะวันออก สีเพิ่มขึ้นค่ะ สีฟ้าเขียวเหลืองแถวสระแก้ว แถวปราจีนบุรี ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี ตราดค่ะ สำหรับภาคกลางสีฟ้าจางๆเล็กน้อยแถวสระบุรี แถวอยุธยาค่ะ นอกจากนั้นภาคกลางส่วนใหญ่และภาคเหนือ หกโมงเช้าวันอาทิตย์ไม่มีสี สำหรับภาคใต้ ระวังฝนพื้นที่ที่ใกล้ทะเลค่ะ สุราษฎร์นะคะ ลงไปถึงนราธิวาส แล้วก็ภูเก็ต ตรัง สตูล ส่วนใหญ่สียังอยู่แถวภาคใต้ตอนล่างนะคะ แล้วก็ในทะเลทั้งสองฝั่งเหมือนเดิมค่ะ เก้าโมงเช้าวันอาทิตย์ที่ สาม เมษายน ภาคใต้นะคะจะมีสีช่วงจังหวัดสุราษฎร์ นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ตรัง แล้วก็สตูลค่ะ แล้วก็อยู่ส่วนใหญ่ยังอยู่ในทะเลนะคะ ภาคตะวันออก มีสีฟ้าเขียวค่ะ แถวสระแก้ว ปราจีนบุรี นครนายก ระยอง จันทบุรี ภาคกลางมีสีเล็กน้อยแถวสระบุรีค่ะ ส่วนนอกจากนั้น ภาคเหนือ ภาคกลาง ภาคอีสานส่วนใหญ่ไม่มีสีค่ะ ช่วงเช้าจะมีอากาศเย็นถึงหนาวนะคะ ในช่วงเช้าค่ะ เที่ยงวันอาทิตย์ที่ สาม เมษายน ภาคเหนือ ภาคอีสานไม่มีสีค่ะ ภาคตะวันออกมีสีฟ้าเขียวเล็กน้อยแถวชลบุรี ระยอง ภาคแถวปราจีนบุรี นครนายกด้วยค่ะ แล้วก็ภาคกลางแถวสระบุรี อยุธยา ปทุมธานีแค่นั้นค่ะ ส่วนภาคใต้ค่ะ ฝนจะเพิ่มขึ้นนะคะ หย่อมความกดอากาศต่ำก็เข้ามาปกคลุมภาคใต้แล้วค่ะ สีปกคลุมตั้งแต่ประจวบนะคะ แถวบางสะพานลงไปถึงนราธิวาสค่ะ สีเขียวเหลืองอยู่แถวนครศรีธรรมราช กระบี่ตรังค่ะ แล้วก็ประจวบคีรีขันธ์นะคะ รวมถึงในทะเลทั้งสองฝั่งค่ะ บ่ายสามวันอาทิตย์ที่ สาม เมษายนภาคใต้ฝนเพิ่มขึ้นอีกแล้วก็ตกหนักขึ้นนะคะ สีเหลืองอยู่แถวสงขลา ยะลา ปัตตานี นราธิวาส สตูล พัทลุง นครศรีธรรมราช สุราษฎร์ธานี ประจวบคีรีขันธ์ แล้วก็ชุมพรค่ะ นอกจากนั้นเป็นสีฟ้าเขียวนะคะ สำหรับไทยตอนบนบ่ายสามวันอาทิตย์ที่ สาม เมษายน แทบจะไม่มีสีเลยค่ะ มีแบบสีจางๆเล็กน้อยแถวอยุธยาสระบุรีค่ะ ซึ่งอาจจะเป็นฝนหรือไม่ใช่ฝนก็ได้นะคะ หกโมงเย็นวันอาทิตย์ที่ สาม เมษายนค่ะ ไทยตอนบนสีภาคไม่มีสีเลยค่ะ อุณหภูมิเริ่มลดต่ำลงในช่วงเย็นนะคะ ส่วนภาคใต้ ยังต้องระวังฝนอยู่ค่ะ สีปกคลุมตั้งแต่ประจวบตอนล่างลงไปถึงนราธิวาสเต็มพื้นที่ เมฆคลึ้มปกคลุมเป็นส่วนมาก ฝนตกบางแห่งค่ะ สีเหลืองอยู่แถวนครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ตรังค่ะ สามทุ่มวันอาทิตย์ที่ สาม เมษายนค่ะ แถวประจวบ แถวชุมพรนะคะ ระวังฝนตกหนักด้วยมีสีเหลืองค่ะ แล้วก็บริเวณช่วงของสุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พื้นที่ใกล้ทะเลค่ะ ภาคใต้จังหวัดอื่นนะคะ ก็ยังคงเป็นสีฟ้าปกคลุมเกือบทุกจังหวัดค่ะ เน้นหนักส่วนใหญ่ก็คือในทะเลอ่าวไทยนะคะ มีสีเหลืองเยอะเลย ส่วนไทยตอนบนไม่มีสีในทุกภาคค่ะ ไปถึงตีหนึ่งวันจันทร์ที่ สี่ เมษายนในทะเลอ่าวไทยนะคะ ยังต้องระวังฝนตกหนักอยู่ค่ะ สีเหลืองปกคลุมเต็มในทะเลอ่าวไทย ส่วน พื้นที่ภาคใต้จังหวัดประจวบตอนล่างค่ะ แถวบางสะพานน้อยชุมพร แล้วก็สุราษฎร์ธานีบางส่วนนะคะมีสีเหลืองสงขลาบางส่วนนครศรีธรรมราชบางส่วนเป็นสีเหลืองค่ะนอกจากนั้นเป็นสีฟ้าปกคลุมเต็มพื้นที่เลยค่ะ ฝนก็จะเพิ่มขึ้นนะคะแต่ ไม่ได้ตกทุกพื้นที่ค่ะก็อาจจะมีบางพื้นที่ที่ไม่มีฝนตกเลยก็ได้นะคะในช่วง หนึ่งถึงสาม วันนี้ค่ะ เดี๋ยวมาอัปเดตแบบจำลองต่อวันพรุ่งนี้นะคะซึ่งแนวโน้มฝนก็คือภาคใต้ก็จะยังมีฝนต่อไปเรื่อยๆนะคะ สี่ ห้า ก็ยังมีฝนเข้ามาเรื่อยๆค่ะส่วนไทยตอนบนฝนก็จะหายไปเลยสักพักหนึ่งนะคะอันนี้หก เจ็ดค่ะดูคร่าวๆนะคะภาคใต้ก็จะมีสีเข้ามาเรื่อยๆสีฟ้าเขียวบ้างเหลืองบ้างค่ะไปจนถึงสิบ สิบ เมษายนก็ยังมีโอกาสเกิดฝนอีกสำหรับภาคใต้ค่ะส่วนไทยตอนบนก็จะเริ่มมีสีมีสีฟ้าอ่อนเข้ามาบ้างนะคะช่วง ปลายปลายสัปดาห์ค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้มาอัปเดตกันใหม่นะคะต่อไปปักหมุดสถานที่สำหรับคนที่แจ้งตำแหน่งไว้ในคลิปที่แล้วค่ะ คลิปนี้ทุกตำแหน่งจะดูแนวโน้มฝนตั้งแต่เช้าวันเสาร์ที่ สอง เมษายนไปจนถึงเช้ามืดวันอาทิตย์ที่ สาม เมษายนค่ะสถานที่แรกบางไทรอยุธยาวันเสาร์ถึงเช้าวันอาทิตย์ค่าฝนไม่เยอะนะคะมีเมฆครึ้มปกคลุมเป็นส่วนใหญ่หรืออาจจะมีฝนตกเบาบางไม่หนักค่ะแต่ให้ระวังลมแรงด้วยค่ะ อำเภอดอนตาลจังหวัดมุกดาหารวันเสาร์ไปจนถึงเช้าวันอาทิตย์มีค่าฝนต่ำๆตลอดทั้งวันเลยค่ะ หนึ่งถึงสาม มิลลิเมตรอาจมีเมฆครึ้มปกคลุมหรือมีฝนตกปรอยๆได้เกือบตลอดทั้งวันค่ะและให้ระวังลมแรงด้วยค่ะหนองบุญมากจังหวัดนครราชสีมารวมทั้งโนนสูงและขามสแกแสงวันเสาร์ระวังฝนค่ะช่วงเช้า หนึ่งถึงสอง มิลลิเมตรช่วงเย็น หก มิลลิเมตรค่ะแล้วก็ช่วงดึกๆค่ำๆไปจนถึงเช้ามืดวันอาทิตย์ก็มีค่าฝนต่ำๆช่วงละไม่เกิน หนึ่ง มิลลิเมตรตลอดเลยค่ะสีชนนครศรีธรรมราชวันเสาร์ช่วงเช้ามีค่าฝนเล็กน้อยค่ะอาจเป็นเมฆครึ้มๆส่วนตั้งแต่ช่วงเที่ยงไปจนถึงช่วงเย็นค่าฝนเพิ่มขึ้นเป็น สองถึงแปด มิลลิเมตรเช้ามืดวันอาทิตย์ก็มีโอกาสมีฝนหรือเมฆครึ้มนะคะค่าฝน สองถึงสาม มิลลิเมตรค่ะปะทิวจังหวัดชุมพรวันเสาร์ค่าฝนไม่เยอะค่ะมีค่าฝนในช่วงเช้าถึงเที่ยง สองถึงสาม มิลลิเมตรจากนั้นเป็นแดดสลับเมฆครึ้มส่วนวันอาทิตย์มีโอกาสเกิดฝนอีกค่ะควนพังร่อนพิบูลนครศรีธรรมราชวันเสาร์มีโอกาสเกิดฝนตกสูงในช่วงบ่ายถึงเย็นค่าฝนสองไปจนถึงสิบสามมิลลิเมตรค่ะแล้วค่ำๆก็เป็นเมฆครึ้มๆนะคะจากนั้นเช้ามืดวันอาทิตย์ตีสี่มีอีกห้ามิลลิเมตรค่ะเวียงสะสุราษฎร์ธานีรวมทั้งเคียนซาและพุนพินสุราษฎร์ธานีวันเสาร์มีโอกาสเกิดฝนตกค่ะตั้งแต่ช่วงบ่ายไปจนถึงช่วงเย็นถึงค่ำนะคะเริ่มตั้งแต่สองไปจนถึงเจ็ดมิลลิเมตรค่ะจากนั้นก็มีค่าฝนต่ำๆยาวไปจนถึงเช้ามืดวันอาทิตย์ หนึ่งถึงสอง มิลลิเมตรค่ะบ้านใหม่ชัยพจน์จังหวัดบุรีรัมย์วันเสาร์มีโอกาสเกิดฝนตกสูงค่ะมีค่าฝนตั้งแต่เช้าเลยนะคะ เจ็ดโมงเช้า สิบเจ็ดมิลลิเมตร สิบโมงเช้า สิบสามมิลลิเมตรบ่ายโมงถึงสี่โมงเย็น แปดถึงเก้า มิลลิเมตรค่ะหลังจากนั้นช่วงค่ำๆก็มีค่าฝนเล็กน้อยนะคะไปจนถึงเช้ามืดวันอาทิตย์ค่ะ โขงเจียมอุบลราชธานี วันเสาร์มีค่าฝนตั้งแต่เช้าไปจนถึงช่วงเย็นค่ะ ค่าฝนช่วงเช้า สองถึงสาม มิลลิเมตร ช่วงบ่าย หก มิลลิเมตร แล้วก็ช่วงเย็น สอง มิลลิเมตร และมีเมฆครึ้มปกคลุมไปจนถึงเช้าวันอาทิตย์ ระวังลมแรงด้วยค่ะ บ้านแม่ละเมาจังหวัดตาก วันเสาร์ไม่มีค่าฝนนะคะ ส่วนใหญ่เป็นแดดสลับเมฆครึ้มค่ะ และระวังลมกระโชกแรงด้วยค่ะ บ้านโค้งวิไลจังหวัดกำแพงเพชร และพรานกระต่ายจังหวัดกำแพงเพชรค่ะ วันเสาร์ค่าฝนไม่เยอะนะคะ ส่วนใหญ่เป็นเมฆครึ้มหรืออาจมีฝนเบาบางค่ะ วันอาทิตย์โอกาสเกิดฝนก็ไม่ค่อยเยอะเหมือนกันค่ะ วังสะพุงจังหวัดเลย วันเสาร์และวันอาทิตย์มีเมฆครึ้มปกคลุมเป็นส่วนใหญ่หรือฝนตกเล็กน้อยเบาบางไม่หนักค่ะ คำเขื่อนแก้วยโสธร วันเสาร์ไปจนถึงวันอาทิตย์มีโอกาสเกิดฝนตก หรือเมฆครึ้มปกคลุมตลอดทั้งวันนะคะ เช้าวันเสาร์ค่าฝน สี่ถึงห้า มิลลิเมตร ช่วงสายๆก็ประมาณ สองถึงสี่ มิลลิเมตร บ่ายถึงเย็น หก มิลลิเมตรค่ะ สี่ทุ่มไปจนถึงเช้ามืดวันอาทิตย์อีกช่วงละ สองถึงสาม มิลลิเมตรค่ะ มีค่าฝนตลอดทั้งวันเลยนะคะ แล้วก็ให้ระวังลมแรงด้วยค่ะ อำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์ วันเสาร์และวันอาทิตย์ โอกาสเกิดฝนตกน้อย หรืออาจมีฝนเบาบางค่ะ ส่วนใหญ่เป็นเมฆครึ้มปกคลุมค่ะ ฝนไม่หนัก ใครที่อยากให้ปักหมุดสถานที่ดูแนวโน้มฝน แจ้งชื่อสถานที่พร้อมด้วยคำว่าปักหมุดไว้ที่คอมเมนต์เลยค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปนี้จนจบ แล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไป สวัสดีค่ะ